สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อนี้จะพามาเที่ยวอ่ะ นี่เป็นถนนจะเข้าไปห้างเทอร์มินอล21เนาะค่ะ มาซื้อของ รถก็หลายหลายค่ะ ถนนตรงนี้เขาจะเอิ้นอ่ะ วงเวียนปาโลมาเด้อค่ะทุกคน หรือโค้งปาโลมา วงเวียนปาโลมานะคะ ผู้ว่าจะเข้าไป ห้างเทอร์มินอล21ค่ะ อากาศร้อนๆไปรับแอร์เย็นๆก่อนค่ะทุกคน ซื้อของน้ำเนาะค่ะ เพิ่นกะมีตลาดคือเก่าเด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่เปิดเนาะค่ะ เป็นกลางวัน เพิ่นจะเปิดช่วงเย็นๆนะคะทุกคน ช่วงเย็นๆนะคงจะคึกคืนเวลาเพิ่นเปิดขายของเนาะค่ะ ตอนนี้ก็เงียบแน่ เนี่ยมาสะดุดตรง เพิ่นเฮ็ดต้นคริสต์มาสนะคะทุกคน เดี๋ยวพาเดินเข้าไปเบิ่งค่อยจะเข้าห้องแอร์เนาะค่ะ หาทางออกทางเข้า <laughs> เนี่ย ต้นคริสต์มาส นี่จะเป็นรูปกวางแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันแล้วนะคะ ทางเข้าห้าง รถตู้คือหลายเด้อค่ะ สังเกตรถตู้จอดกันเป็นแถวอยู่ค่ะทุกคน ตรงนี้ลงได้ค่ะ บ่แน่ใจรถตู้เพิ่นคือหลายแท้ คนก็หลายเด้อค่ะ ห้างเทอร์มินอล21เนี่ย เป็นแหล่งช้อปปิ้ง ถ้าเพิ่นเปิดไฟที่สวยเนาะค่ะ ต้นคริสต์มาส บรรยากาศรอบๆกันนะคะทุกคน ตลาดนัด ตลาดช่วงเย็นเนาะค่ะ เนี่ยมาตรงนี้นะคะเห็นรถตู้มันจอดเต็มอยู่ ไปค่ะเดินเข้าห้างกันเนาะค่ะทุกคน
एक बार कोलकाता में हुआ था मेरे साथ।
นี่เป็นคนถือกระเป๋าคล้ายๆจะขึ้นเครื่องบินเนาะค่ะแอร์โฮสเตส เบิ่งคนค่ะทุกคน อยู่พัทยานี่ฮ้อนเด้อค่ะทุกคนบ่หนาวคือแถวอีสานเด้ ตอนนี้อ่ะ อากาศร้อนค่ะ ถึงมันหนาวมันก็หนาวแค่มื้อสองมื้อเนาะค่ะ เข้ามาข้างในแหละค่ะทุกคน คนก็หลายหลาย นะขึ้นลิฟต์ไปข้างบนนะ นี่ก็จะเป็นกระเป๋า คล้ายๆกระเป๋าเดินทางอ่ะ ไปเครื่องบินนะเนาะค่ะ เป็นรูปจำลองเลย อันนี้เป็นรถ แคตเตอร์ เคาน์เตอร์ ต้องการรถ คนหลายหลายค่ะ เข้ามา หาห้องแอร์เย็นๆดอกค่ะว่าทุกคน เพราะว่าจะบ่ขึ้นชั้นบนเนาะค่ะ ขนาดชั้นล่างของขายก็หลายหลายเด้อค่ะทุกคน ของขายหลายคนก็หลายนำค่ะทุกคน
아, 파란색, 파란색.
두입 남았어.
มื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะค่ะ ส่วนมากอะคนไทยจะบ่หลายเด้อค่ะ ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศ อันนี้เป็นรองเท้า คนก็เบิ่งหลายๆค่ะ รองเท้าที่ลดราคา ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะ จะเอากล้องไปจับเพิ่นแหน่ก็บ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นก็ถือ พวก ต่างชาติฝรั่งนี่เพิ่นถือเด้อค่ะ เพิ่นบ่อยากออกกล้องกัน อันนี้ก็เป็นหอไอเฟล ของฝรั่งเศส อันนี้เป็นรูปปั้นเด้อค่ะทุกคน รูปปั้นผู้ชาย ขอแต่งงาน เดี๋ยวจะจับให้เบิ่งข้างหน้า นะคะ ขอผู้สาวแต่งงานเนาะค่ะ นี่ค่ะเป็นรูปปั้น เดินไปก็บ่มีหยังแล้วค่ะ มีแต่ ของขายเนาะค่ะ เป็นห้าง จะเดินกลับแล้วค่ะทุกคน นี่เป็น ดอกไม้พลาสติกค่ะ คล้ายๆห้างทั่วๆไปแหล้วเนาะค่ะบ่มีหยังพิเศษ แล้ว ใครเนี่ยแต่ว่าเพิ่นกว้างขวางและนักท่องเที่ยวมาหลายนะคะทุกคน เพราะว่าจะบ่ขึ้นข้างบนเนาะค่ะ จะไม่ขึ้นข้างบน เก็บคลิปพอสำรองยังได้ลงอ่ะ มื้อใหม่ยัง สิไปหาถ่าย คลิป มึงนักท่องเที่ยวก็หลายหลายอีหลีเด้อทุกคน ของขายทั่วๆไป ได้อากาศเย็นแล้วก็สบายอะทุกคน เนี่ยร้านรองเท้าเนี่ย คนเบิ่งหลายหลายเด้อค่ะ คนลดราคาเนาะค่ะ คลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่นี้แหละค่ะทุกคน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชม โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ